สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้มาชมไม้สายอโลคาเซียโอกินาวานะคะ เป็นไม้ญี่ปุ่นนะคะ ไม้นี้จะเลี้ยงอยู่ เมืองไทยนะคะ เป็นไม้ไทยเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ เราจะมาดูตัวของโอกินาวานะคะ จะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะคะ ว่าเป็นฟอร์มก่อยังไงนะคะ คือเลี้ยงเลี้ยงใส่กระถางแบบไหน อย่างไรอย่างที่เห็นนะคะ เราจะมาดูว่าเออลักษณะต้นยังไงนะคะ ลำต้นนี้ลำต้นนี้คือเขาจะสวย ลายลงก้างเลยนะคะ ลายลงก้างแล้วก็ทรงใบ ใบเขาจะแอนมาเลยนะคะ ก็จะใบจะเป็นลายแบบทหารพรานนะคะ นี่ค่ะ หลอดใหม่ก็กางสวยมากเลยนะคะ เป็นลายแบบอันนี้เป็นไซส์แม่เลยค่ะ ไซส์แม่จะเป็นไซส์แบบกระถางนี้ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะคะ เป็นกระถางปากกว้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์มฟอร์มแบบว่าคือเหมาะที่จะตั้งประดับ สวน ประดับบารมี ประดับไม้มงคล หรือว่าเอาไว้ รับแขกต้อนรับอะไรทั่วๆไปนะคะ หรือไม่ก็ติดตั้งอยู่ร้านกาแฟก็ได้ หรืออะไรทั่วไปก็ได้ นะคะ โอ้ คอเต็มลูกเลยนะคะ ตัวนี้คอเต็มลูกเลยค่ะ เยอะมากเลย แต่ว่านิ่มจะแบ่งขุดสดได้นะคะ ใครใครสนใจ ไม้หน่อขุดสดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบชำแล้วก็ก็แจ้งมาได้หรือว่าชอบแบบไหนนะคะ จะมีอยู่สองแบบเด้อ สองแบบว่าขุดสด คุณพร้อม รับ ทำอนุบาลเองก็จะถูกกว่าแบบทำอัน ถูกกว่าอนุบาลนะคะ ถ้าแบบอนุบาลก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าแบบขุดสดก็อีกราคาหนึ่ง คุณก็ เอาจับต่อก็ได้ เพราะว่า ต้องมั่นใจว่าเราพร้อมรับขุดสดไหม อันนี้นิ่มแบ่งปันให้อยู่นะคะ เพราะว่าหน่อก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เราอยู่สวนข้างในก็มีนะคะ เนี่ยมันสวยจริงๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันด่างจัดนะ ถ้าด่างจัดแบบว่าด่างกระจายและเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขอลูกละหลาย บางบางทีก็มีติดเขียวบ้างเนี่ย อันนี้ก็ฝั่งนี้จะเขียวมาก แต่ว่ามันก็ให้ให้หน่อก็มีติดด่างทุกใบอยู่นะคะ มันจะเป็นด่างด่างรอบรอบนี้ก็ด่างด่างแบบ ลายลงก้างเลยนะคะ ตัวนี้ หลอดนี้ก็แววแววสวยสวย แต่ก็ชอบชอบนะบอลมันทรงแบบ ทรงแบบเนี้ยมันละแบบออกลักษณะสรีระเลยนะคะ แบบนี้งามอยู่นะคะ แบบเนี้ยก็จะเขียวเขียวอันนี้รู้สึกว่าเขียวจริงๆนะต้นนี้ เขียวเลย อันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง สวยสวย ฟอร์มฟอร์มนี้ปั้นฟอร์มได้นะ ถ้าแบบนี้ถ้าถ้ายังแบบน้อยอยู่ปั้นฟอร์มไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะฟอร์มเนี่ยสวยสวยนะคะ เนี่ยโอกินาว่านะคะ ปั้นฟอร์มด้วย แบบนี้ก็แบบ ดูดีอ่ะ ถ้าแบบว่าเออคนชอบมองแบบฟอร์มนะคะ อันนี้ก็ปั้นฟอร์มสวยด้วยนะคะ สวยอีกแบบเลยเนี่ย เนี่ยใบมันต่างเต็มทุกใบเลยสวย ถ้าใครสนใจนะก็ทักมาได้นะคะ แบบแบ่งขุดสด หรือไม่ก็ยกกระถาง แต่ว่าถ้าปัญหาตรงที่ว่ากระถางน่ะส่งยังไง <laughs> กระถางใหญ่เนี่ยสงสัยจะเหมาะจะแบบเหมากง หรือไม่ก็มารับเองที่สวนก็ได้นะคะ เพราะว่านิ่มอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ สวยนะนี่นะ ปั้นฟอร์มมาแล้ว ลูกก็เต็มเต็ม อ่ะดกเลยนะ ขอลูกก็เพียบเลย เนี่ยงามเยอะ นี่หลายเลยเนี่ยมันใหญ่อยู่ แต่ว่าใครใครสนใจนี่แบบขุดสดหรือไม่ก็แบบอนุบาลก็มาสอบถามได้นะคะ เพราะว่านิ่มจะบอกราคาก็ อ่าจะเป็นวันนี้หรือว่าวันหน้าก็ราคาจะเปลี่ยนแปลงแต่ขอให้มา ขอให้มาติดต่อดีกว่าสอบถามนะคะ เยอะเลยนะคะตัวนี้ ด่างเลยนะคะ เนี่ยด่าง ด่างยังสวยเลยอ่ะ แต่งามนะเนี่ยแบบหลงรักมันเลยนะเพราะว่ามันสวยจริงๆอ่ะดูอ่ะ โอ้ ว่ะทำไมสวยๆอย่างนี้ เราเราเก็บไว้ ไม่ได้ว่าถือว่าเก็บไว้เราก็เลี้ยงก็แบบปั้นฟอร์มรอคนคนใจดีมารับอยู่นะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะแดดส่องหน่อยค่ะ เยอะมี ใครชอบก็ทักมานะคะ เรามาชมไม้สวยๆในแบบไม้ญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยเหมือนกับเราอยู่เมืองนอก <laughs> แต่ว่ารอบนี้สวยแล้วนะคะ ปั้นฟอร์มเป็นไซส์แม่แล้ว แต่ว่าลูกก็ดกด้วย ลูกดกมากเลยนะคะ ตัวนี้สวย สวยๆเลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นกระถางเนี่ยมีสองไซส์นะ เพราะว่ากระถางมันจะเป็น ถ้าตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบห้าถึงสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้มันใหญ่อยู่ เดี๋ยวว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบสองถึงสิบสามตัวนี้ แต่ว่าเรื่องของเรื่องนะ ถ้าลูกค้าชอบสนใจนะ จะใส่อย่างไรเนี่ย ตะกร้าผ้ามันมีเบอร์ไหม มีเบอร์ใหญ่ไหม ไม่ค่อยจะมีนะ แต่ว่าถ้าจะเหมาะสุดนะคือมารับมารับที่สวนหรือแม่ก็ อ่า ยังไงอะ แกะหน่อไปเนาะ หรือว่า ทำแบบห่อตุ้ม ก็พูดคุยก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เนี่ยสวยๆ ขอลูกก็เต็มเลย แต่อยู่ข้างในก็มีอยู่นะ เป็นใหญ่ด้วยสูงเกือบแปดสิบแล้วอยู่ในอยู่ในโรงเรียนอีกโรงหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นกระถางที่ทำไว้แล้วก็จะเป็นตัวนี้ กระถางน้อยๆก็ทำไว้อยู่ แต่ว่ามีมีเป็นเป็นลูกค้าที่จองไว้อยู่เป็นบางเจ้านะคะก็จะมาเอาสิ้นเดือนอยู่ ก็เลี้ยงเลี้ยงไว้รอให้เขามาพร้อมมารับก่อน แต่ว่ามีแบ่งให้อยู่จะคัดให้อยู่นะคะ วันนี้นิ่มพาชมสายอโลคาเซียเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาติดตามนะคะ แล้ววันนี้นิ่มก็ อากาศไม่ค่อยร้อนนะจะพาจะไปทำงานต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ